สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้เป็นเครือข่ายของ DTAC นะครับวันนี้มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการนำคลิปของผมในต่อๆไปด้วยนะครับ กำลังจะ 3,300 แล้วคลิปนี้ออนอาจจะ 3,300 แล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม โอเคครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับทุกคนครับตอนนี้ผมมีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับใครที่อยากจะแบบดูคลิปก่อนใครนะครับดูคลิปพิเศษนะครับดูรหัสเน็ตพิเศษเนี่ยนะครับสำหรับระบบสมัครสมาชิกเท่านั้นเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับเริ่มต้น 25 และ 50 นะครับผมโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ไม่ควรมีตังค์ในซิมนะครับ เพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับผมแล้วก็แนะนำว่าใส่ให้ครบทุกตัวนะครับรหัสเน็ตทุกตัวเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับก็เริ่มรหัสเน็ตตัวแรกกันเลยนะครับดอกจัน103ดอกจัน1ดอกจัน9ดอกจัน1สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ1กิกใช้งานได้1วันนะครับผมนะก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน103ดอกจัน1ดอกจัน9ดอกจัน1สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้1กิกใช้งานได้1วันนะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับดอกจัน103นะครับดอกจัน8ดอกจัน9สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้500 MB ใช้งานได้1วันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน103ดอกจัน8ดอกจัน9สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้500 MB ใช้งานได้1วันนะครับ สำหรับตัวที่3นะครับดอกจัน103นะครับดอกจัน2ดอกจัน9ดอกจัน1สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผมไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับเฟซไลน์เล่นได้หมดเลยนะครับผมใช้งานได้1วันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน103นะครับดอกจัน2ดอกจัน9ดอกจัน1สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ไม่อั้นไม่ลดสปีด Facebook YouTube Line เนี่ยเล่นได้หมดเลยนะครับใช้งานได้1วันนะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่4นะครับผมดอกจัน104นะครับดอกจัน331สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ3กิกใช้งานได้7วันหรือว่า1สัปดาห์นะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน104ดอกจัน331สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้3กิกใช้งานได้7วันหรือว่า1สัปดาห์เลยนะครับแล้วก็ตัวที่5ตัวสุดท้ายนะครับดอกจัน222ดอกจัน8สี่เหลี่ยม ขออภัยครับดอกจัน222ดอกจัน48สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ10กิกใช้งานได้4วันนะครับผม ก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขออภัยครับ10กิกตัวนี้ใช้งานได้7วันนะครับผมหรือว่า1สัปดาห์นะครับผมดอกจัน222ดอกจัน48สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ10กิกใช้งานได้7วันหรือว่า1สัปดาห์เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ทั้งหมด5ตัวก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ DTAC นะ ทุกคนอยากได้เครือข่ายไหนกดมาเลยนะครับผมก็ถ้าอยากได้อยากได้ TrueMove กด1นะครับอยากได้ DTAC กด2อยากได้ AIS กด3นะครับ กดเข้ามานะครับแล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ ไล่ดูแล้วก็ทำให้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผู้ติดขัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีแบบ ไม่ได้ทำนานแล้วมันก็เลยติดขัดเดี๋ยวอีกประมาณ 1-2 คลิปไปน่าจะคล่องขึ้นกว่านี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ